สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม R นะครับ คลิปที่ 22 นะครับ เรายังอยู่ในเนื้อหาของ Simple Regression นะครับสำหรับคลิปนี้จะพูดถึงเรื่อง Bootstrapping นะครับ Bootstrapping นั้นนะครับก็จะเป็นวิธีการทั่วไปนะครับที่นิยมใช้เมื่อข้อมูลเรานะครับมีความผิดปกติบางส่วนนะครับ ข้อมูลนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีการกระจายตัวแบบปกตินะครับ ช่วยให้การประมาณค่าสถิตินั้นมีความแม่นยำขึ้น แม้ว่าข้อมูลหรือตัวอย่างมีขนาดเล็กนะครับ ใช้เทคนิคในการสุ่มตัวอย่างซ้ำนะครับ ก็หมายความว่าข้อมูลที่เราเก็บมานั้นทำการสุ่มแล้วทำการวิเคราะห์เพื่อให้ได้ค่า SE กับ CI นะครับ SE ก็คือ Standard Error ส่วน CI นั้นก็คือ Confidence Interval นะครับ ซึ่งค่า ที่จะทำการสุ่มนั้นนะครับเนื่องจากว่าเราใช้คอมพิวเตอร์สุ่มนะครับ เราจึงสามารถทำการกำหนดจำนวนสุ่มที่นิยมกันนะจำนวนมากๆได้นะครับหลายท่านนิยมให้ทำการสุ่ม 800 ครั้งนะครับขึ้นไปนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าท่านจะทำการวิเคราะห์โดยวิธีการ bootstrapping ผมก็แนะนำนะครับท่านอาจจะให้เครื่องนะครับช่วยการทำการสุ่มนะครับค่า SE และ CI นั้นประมาณ 1,000 ครั้งก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับ CI กับตัว SE ที่ได้นั้นก็จะช่วยยืนยันว่าค่าที่แท้จริงของข้อมูลชุดนี้นะครับ โดยมีนัยสำคัญทางสถิติที่ 95% นั้นอยู่ในช่วงใดหรือค่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์ที่ผ่านมานั้นก็จะเป็นเอาข้อมูลจริงๆมาวิเคราะห์นะครับ ซึ่งถ้าเราวิเคราะห์ข้อมูลโดยไม่ตัด outlier case นะครับ หรือค่าที่ผิดปกติ ผลที่ได้นั้นย่อมมีความแตกต่างจากค่าที่มีการขจัด outlier ที่เป็นไปตามเงื่อนไขของสถิตินะครับ อีกเทคนิคหนึ่งที่เราใช้ที่ผ่านมาก็คือใช้ robust regression นะครับ ซึ่งเทคนิคของ robust regression ก็คือใช้ถ่วงน้ำหนัก อิทธิพลของค่าที่ผิดปกติ ดังนั้นตัววิธีการนี้จะทำให้เราได้ค่าสัมประสิทธิ์ที่น้อยกว่านะครับค่าสัมประสิทธิ์ที่เป็น ข้อมูลที่ไม่มีการตัด outlier case นะครับ เมื่อเราตัด outlier case เราจะเห็นว่าค่าสัมประสิทธิ์ที่เราได้นั้นจะ drop ลงไปเยอะมากนะครับ แต่ว่าตัว robust นั้นนะครับ ก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างการตัด outlier case กับไม่ตัดนะครับ ในกรณีที่เราไม่ตัดเลยนั้นนะครับ จะเห็นว่าค่าสัมประสิทธิ์สูงที่สุดนะครับรองลงมาก็คือวิธีการ robust นะครับ เพราะ robust นั้นใช้วิธีการถ่วงนะครับน้ำหนักของตัวแปรที่มีค่าที่ผิดปกติ หรือลดอิทธิพลของค่าผิดปกติไป ในขณะที่นะครับวิธีการตัด outlier นั้นก็คือขจัดมันออกไปเลยนะครับ เหลือเฉพาะข้อมูลที่มีอยู่นะครับที่ เรามองว่าเป็นค่าปกตินะครับ อีกเทคนิคนึงนะครับที่เราจะใช้กันก็คือวิธีการ bootstrapping นะครับ bootstrapping นั้นจะเป็นเทคนิคในการสุ่มตัวข้อมูลมานะครับ แล้วทำการวิเคราะห์เพื่อให้ได้ค่า standard error และ CI หรือ confidential interval นะครับ confidence interval กับ standard error นะครับ ช่วยในการประมาณค่านะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราวิเคราะห์นะครับ เราจะเห็นว่าการใช้ bootstrapping นั้นนะครับ bootstrapping จะ ทำการกำหนด นะครับค่าพารามิเตอร์มานะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าตัว intercept กับค่าสัมประสิทธิ์ของ intercept กับค่าสัมประสิทธิ์ของตัวแปร อิสระนั้นจะเท่ากันนะครับ อันนี้จะแตกต่างแค่ทศนิยมนะครับจำนวนที่ทศนิยมที่ต่างกัน ก็เลยทำให้ตัวเลขต่างกันนะครับ แต่ก็คือตัวเดียวกันนะครับ ความแตกต่างของวิธีการ bootstrapping ก็คือนะครับการ ทดสอบนะครับ ตัว standard error จะเห็นว่าถ้าเกิดโมเดลเราวิเคราะห์ปกตินี่คือ standard error นะครับที่เราได้มาจากการวิเคราะห์ แต่ถ้าเกิดเราใช้นะครับ bootstrapping นะครับเราก็จะได้ standard error ของ bootstrap มานะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามัน drop ลงครับ standard error มันจะ drop ลงจาก 21.62 เหลือ 19.93 นะครับ ทีนี้ตัว confidential interval นั้นก็จะช่วยให้เราประมาณว่านะครับช่วงค่าของค่าสัมประสิทธิ์ที่ มีความเป็นไปได้นะครับ ก็คือนะครับอยู่ในช่วงลบ116 กับลบ51 นะครับ อันนี้ก็คือค่าที่ประมาณได้นะครับ ดังนั้นนะครับช่วงค่าของ bootstrapping นะครับ confidential interval นั้นนะครับอยู่ใน ทิศทางเดียวกันก็คือไม่ค่อมศูนย์นะก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถือนะครับ ตัวนี้ก็คือจุด6กับ 1.08 นะครับ ดังนั้นก็ถือว่า ช่วยยืนยันได้ว่านะครับการประมาณค่า พารามิเตอร์นะครับที่ได้นั้นมีความน่าเชื่อถือนะครับ เมื่อเราทดสอบโดยสุ่มตัวอย่างจากข้อมูลที่มี แล้วทำการ run วิเคราะห์อยู่ 1,000 ครั้งครับ ตัวนี้ผมใช้ Bootstrap 1,000 ครั้งนะครับเราก็พบว่านะครับค่าที่นะครับอยู่ในช่วงที่เรายอมรับได้ก็คือ 95% นั้นก็อยู่ในเกณฑ์ครับ อันนี้เป็นการ นำเสนอกราฟนะครับของตัว t นะครับ เราก็จะได้ตัว t ตัวนี้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะครับ เมื่อท่านเปิดโปรแกรม R แล้วนะครับ เราคงต้องใช้ตัว install package นะครับ ถ้าท่านใดยังไม่มีก็ install นะครับ มี car มี bootstrap แล้วก็ boost นะครับ เมื่อทำการนะครับติดตั้ง package ไปแล้วนะครับ ก็ทำการ library นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการ install package ก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็จะทำการนะครับ library นะครับตัว package ที่จำเป็นต้องใช้ก็ run ครับ ตัวนี้นะครับเป็นการ run นะครับโมเดลแบบ bootstrapping นะครับ ผมก็จะเลือกตรงนี้แล้วก็กด run อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือผลการวิเคราะห์ ตัว linear model โดยวิธีการ ใช้ตัวนี้ robust นะครับ robust นะครับ ทีนี้ในขั้นตอนของ bootstrap นั้นจะเริ่มต้นตั้งแต่บรรทัดที่ 7 นะครับ กำหนด seed นะครับ แล้วก็ตัวการ random นะครับสุ่มตัวอย่างนะครับ ผมก็จะทำการเลือก 3 บรรทัดนี้แล้วก็ run นะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นช่วงของ bootstrap นะครับ จะเห็นว่าจังหวะหนึ่งจะเห็นว่ามันหยุดไป เพราะว่ามันต้องทำการนะครับ random อยู่ 1,000 ครั้งนะครับ แล้วทำการประมาณค่า SE กับ CF CI ให้เรานะครับ ทีนี้นะครับ ตัวที่ confidential interval ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะได้ bootstrapping ของ standard error นะครับ ตัวนี้นะครับ bootstrapping ของ SE นะครับ ส่วน confidence interval นะครับ ก็คือตัวบรรทัดนี้นะครับ จากนั้นเราก็ run นะครับ เราจะได้ bootstrapping ของ confidential interval นะครับ confidence interval 5%กับ 95%นะครับ ทีนี้จะเห็นว่านะครับช่วงค่าก็อยู่ในช่วงของ ค่าสัมประสิทธิ์ที่ได้นะครับลบ85 นะครับ ก็อยู่ในช่วงของ ลบ116 กับลบ51 นะครับ ส่วนตัวค่าสัมประสิทธิ์ของตัวแปรอิสระก็จุด88 อันนี้นะครับช่วง 5%นะครับ ก็เป็นจุด66 กับ 1.08 นะครับ ก็อยู่ในช่วง ของค่านะครับ ไม่มีการคร่อมศูนย์นะครับ ก็ถือว่า ผลการวิเคราะห์นั้นมีความน่าเชื่อถือนะครับ ตัวโมเดลที่เราจะใช้ทดสอบตัวนี้นะครับก็มาทดสอบตัว t นะครับ อันนี้ก็คือตัว t นะครับ ค่า t ที่ได้แล้วก็มาดูตัว กราฟของ t นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวก่อนหน้านี้เราจะมีตัวอะไรครับ histogram ของตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับเดี๋ยวลอง run อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือ histogram ของค่าสัมประสิทธิ์นะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้เป็น histogram ของ intercept กับ histogram ของค่าสัมประสิทธิ์ของตัวแปรส่วนสูงนะครับ ผมก็ขอสรุปนะครับ ในการใช้นะครับ bootstrapping นั้นก็เป็นวิธีการ ยืนยันความถูกต้องของการประมาณค่าสถิตินะครับว่ามีความถูกต้องหรือไม่ เราจะนิยมใช้ bootstrapping นะครับแม้ว่าข้อมูลจะมีการแจกแจงแบบปกติก็สามารถใช้ bootstrapping ได้นะครับเพราะว่า เทคนิคของ bootstrapping นั้นใช้ทำการสุ่มตัวอย่างและวิเคราะห์ซ้ำๆนะครับ ในการวิเคราะห์ bootstrapping ผมก็แนะนำนะครับว่าควรจะทำการวิเคราะห์ bootstrapping นะครับหรือ resampling นั้นอยู่ประมาณ 800 ครั้งขึ้นไป ถ้าจำง่ายๆก็คือเอา 1,000 ครั้งก็ได้นะครับอาจจะช่วยยืนยันการประมาณค่าสถิติว่ามีความแม่นยำถูกต้องนะครับแม้ว่าข้อมูลเราจะมีจำนวนน้อยนะครับค่า SE หรือ Standard Error กับ CI ก็คือ Confidence Interval นั้น ที่ได้จะมีความถูกต้องน่าเชื่อถือนะครับแม้ว่าข้อมูลของเรานั้นจะไม่ได้เป็นไปตาม assumption ของสถิตินั้นก็ตามครับท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube และ Facebook ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ